สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะ กับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะรัญญาจะพาคุณผู้ชมมาดูสีต้นหญ้าดีมีประโยชน์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหญ้าที่ขึ้นตามข้างทางเนี้ยค่ะ จะมีอะไรกันบ้างนะคะ ที่มีประโยชน์ไปชมกันเลยค่ะ
หนึ่ง หญ้าดอกขาว หญ้าดอกขาวนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าหญ้าละอองค่ะ เป็นหญ้าที่มีสรรพคุณที่น่าสนใจนะคะ ก็คือหญ้าดอกขาวหรือหญ้าละอองนั้น พบได้ทั่วไปตามพื้นที่รกร้าง หรือตามสนามหญ้านะคะ เป็นพืชล้มลุกค่ะ ที่มีลำต้นเรียวสูง ลำต้นจะมีขนสีเทาปกคลุม ลักษณะใบของเขานะคะ ก็จะเป็นรูปวงรี ขอบใบหยัก จะออกดอกเป็นช่อ และมีดอกย่อยอีกกว่า ยี่สิบ ดอก ช่วงแรกๆนะคะ ดอกจะเป็นสีม่วงอมแดงหรือชมพู แต่เมื่อดอกแก่สีก็จะจางไป กลายเป็นดอกสีขาว สรรพคุณด้านสมุนไพรนะคะ ก็มีคุณสมบัติช่วยลดความอยากบุหรี่ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ แก้อาการปวดท้อง และขับพยาธิ หญ้าดอกขาวนะคะ จะมีปริมาณโพแทสเซียมสูง ดังนั้นนะคะ ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็ห้ามใช้ในผู้ป่วยโรคหัวใจและโรคไตเด็ดขาดค่ะ สอง หญ้าเจ้าชู้ หญ้าเจ้าชู้นั้นนะคะ จัดได้ว่าเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งค่ะ พบมากนะคะ ตามท้องไร่ท้องนานะคะ หรือพื้นที่ดอนและลุ่ม หญ้าเจ้าชู้นั้นนะคะ ก็จะแยกออกเป็นสองชนิดค่ะ ทั้งหญ้าเจ้าชู้ต้นเล็ก และหญ้าเจ้าชู้ต้นใหญ่ ลักษณะลำต้นของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบข้อปล้อง เลื้อยทอดไปตามพื้นดิน และยาวได้มากสุดประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ หญ้าเจ้าชู้นั้นค่ะ จะออกดอกเป็นกระจุกจำนวนมากค่ะ เรียงตัวกันอยู่บนก้านดอก หากเราเดินผ่านหรือไปสัมผัสหญ้าเจ้าชู้นะคะ เมล็ดของมันนะคะ จะเกาะติดมากับเสื้อผ้า เรียกได้ว่าเจ้าชู้สมชื่อเลยจริงๆค่ะ สรรพคุณทางด้านสมุนไพรนะคะ ช่วยแก้อาการท้องเสีย ขับปัสสาวะ แก้ปวด และใช้ถอนพิษบางชนิดได้อีกด้วยค่ะ สาม ต้นหญ้าไมยราบ ต้นหญ้าไมยราบนั้นนะคะ ก็เป็นพืชล้มลุกที่เลื้อยปกคลุมพื้นดิน ลำต้นของเขาก็จะมีขนาดเล็กค่ะ ออกใบย่อยประมาณ สิบสองถึงยี่สิบห้า คู่ ที่แกนก้านใบจะออกดอกเป็นช่อและมีดอกย่อย ลักษณะผลก็จะเป็นฝักแห้ง และเมล็ดอยู่ภายใน ต้นไมยราบนั้นนะคะ มีคุณสมบัติช่วยป้องกันการพังทลายของหน้าดิน นิยมทำแนวรั้วกั้นทางการเกษตร และรักษาไนโตรเจนช่วยบำรุงดิน ใช้ผสมเป็นอาหารสัตว์ สรรพคุณทางด้านสมุนไพรนั้นนะคะ ก็จะมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย แก้การปวดเมื่อย ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย นอนหลับได้อย่างเต็มที่ และช่วยให้การขับปัสสาวะดีขึ้นค่ะ อีกทั้งนะคะยังช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาลในเลือด ช่วยคลายเครียด แก้งูสวัด เริม ลมพิษ แก้แผลมีหนอง ฝี แก้เบาหวาน แก้ตกขาว บำรุงสตรีหลังคลอด แก้นิ่วขับปัสสาวะ บวม แก้แมลงสัตว์กัดต่อย เป็นต้นค่ะ สี่ ต้นปืนนกไส้ ต้นปืนนกไส้นั้นนะคะ จัดได้ว่าเป็นพืชล้มลุกค่ะ ลำต้นจะเป็นสี่เหลี่ยมมีแนวเส้นสีน้ำตาลยาว และมีขนสั้นๆสีขาวนั้นปกคลุมเล็กน้อย แต่กิ่งก้านสาขามากค่ะ ต้นปืนนกไส้นะคะ จะมีประโยชน์และสรรพคุณนะคะ ก็อย่างเช่น ช่วยแก้หวัด แก้ไอ ช่วยแก้ท้องร่วง แก้จุดเสียดแน่นท้อง แก้งูสวัดช่วยรักษาโรคผิวหนัง รักษาแผลบวมเน่า ใช้แก้ปวดฟัน ช่วยห้ามเลือด และช่วยรักษาแผลค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับสี่ต้นหญ้าดีมีประโยชน์ เราก็ได้รู้จักต้นหญ้ากันไปนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของเขาก็ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ